Eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ ประกาศจัดตั้งสถานศึกษาขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก บนเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ ในพื้นที่บ้านโคกสูง เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สิบสี่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในชื่อ วิทยาลัยการอาชีพชุมแพ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และในวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ บริหารงานโดยผู้บริหารที่มีคุณภาพ ประกอบด้วย นายบรรลือศักดิ์มานาดี ผู้อำนวยการ นายเสน่ห์สอนเวียง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายศศิขันธ์กล้าขยัน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายสุรชัยเหล่าชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายธีรวุฒิเต็มบุญ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ เปิดรับสมัครนักเรียนที่จบ ม สาม เข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช และรับสมัครนักเรียนที่จบ ม หก หรือ ปวช เข้าศึกษาต่อในระดับ ปวส จำนวน สิบเอ็ด สาขาวิชาดังนี้
หนึ่ง แผนกวิชาช่างยนต์ รับสมัครเข้าศึกษาต่อระดับ ปวช ในสาขาวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวส ในสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ เรียนจบแล้ว สามารถประกอบอาชีพเป็นช่างเทคนิคยานยนต์ ประจำโรงงาน ช่างควบคุม หรือช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลยานยนต์ ช่างเทคนิคออกแบบงานทางด้านยานยนต์ นักวิชาการ นักวิจัย หรือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมบริการทางด้านยานยนต์ สอง แผนกวิชาช่างกลโรงงาน รับสมัครเข้าศึกษาต่อระดับ ปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวส ในสาขาเทคนิคการผลิต เรียนจบแล้ว สามารถประกอบอาชีพเป็นช่างซ่อมเครื่องจักรกลประจำโรงงานอุตสาหกรรม ช่างตรวจสอบการทำงานของเครื่องจักรกลในโรงงานอุตสาหกรรม ช่างออกแบบและเขียนแบบชิ้นส่วน ช่างควบคุมคุณภาพการผลิตประจำโรงงาน พนักงานควบคุมการผลิต ช่างเทคนิคในองค์กรของรัฐและเอกชน สาม แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส เรียนจบแล้ว สามารถประกอบอาชีพ พนักงานช่างซ่อมบำรุงโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานผลิตและประกอบรถยนต์ ช่างเชื่อมท่ออุตสาหกรรม ท่อน้ำมัน ท่อส่งก๊าซ ช่างเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ งานผลิตโลหะ งานโครงสร้างโลหะ สี่ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็น ช่างออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้า ช่างวางแผนออกแบบระบบโครงข่ายโทรคมนาคม ช่างดูแลเครื่องจักรกลไฟฟ้า พนักงานขายด้านผลิตภัณฑ์วิศวกรรมไฟฟ้า ช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า พนักงานรัฐและเอกชน ห้า แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พนักงานรัฐและเอกชน ช่างซ่อมมือถือ เจ้าของกิจการร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หก แผนกวิชาการบัญชี รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส ในสาขาวิชาการบัญชี เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพ ผู้ตรวจสอบบัญชี การเงิน การตลาด นักบัญชี ที่ปรึกษาทางบัญชี ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี แปด แผนกการจัดการธุรกิจค้าปลีก รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส เรียนจบแล้ว สามารถประกอบอาชีพเป็น เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายผลิต ผู้จัดการแผนกคลังสินค้า ผู้จัดการฝ่ายขนส่งสินค้า พนักงานฝ่ายโลจิสติกส์ พนักงานฝ่ายบริหารสินค้าคงคลัง และโลจิสติกส์ เจ็ด แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์ และออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์ธุรกิจ นักพัฒนาเว็บไซต์ ผู้จัดการโครงการคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่สารสนเทศ เก้า แผนกวิชาการโรงแรม รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส ในสาขาวิชาการโรงแรม เรียนจบแล้ว สามารถประกอบอาชีพเป็นผู้จัดการโรงแรม พนักงานฝ่ายต้อนรับ พนักงานบริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน ไกด์ มัคคุเทศก์ หรือล่ามแปลภาษา เจ้าหน้าที่ประจำสถานทูต สิบ แผนกอาหารและโภชนาการ รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ปวส ในสาขาแผนกอาหารและโภชนาการ เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็น เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขาย พนักงานขายเกี่ยวกับอาหาร เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการผลิตที่เกี่ยวกับอาหาร พนักงานโรงแรม ห้องอาหาร ผู้ช่วยโภชนาการ และผู้ช่วยนักวิชาการโภชนาการ สิบเอ็ด แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ รับสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช ในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับ ปวส ในสาขาวิชานักพัฒนาระบบสมองกลฝังตัวและ ไอ โอ ที เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพ Programming Graphic Design Database Design Network Design Web Design ไอ โอ ที Animation Design เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครพร้อมมอบตัวเป็นนักเรียนนักศึกษาใหม่ได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ สิทธิและสวัสดิการ จัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการชั้นนำ มีรายได้ระหว่างฝึกประสบการณ์ ปวช เรียน สอง ปีฝึกงาน หนึ่ง ปี ปวส เรียน หนึ่ง ปีฝึกงาน หนึ่ง ปี มีสวัสดิการทุนการศึกษา และกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา สถานศึกษาคุณภาพ ผู้บริหาร ครู บุคลากร มีความเชี่ยวชาญ รัฐบาลเป็นประกัน